วันนี้เราเอา วันนี้ Accord นะฮะมาคันนี้รถ remap ไปแล้วนะครับ แต่มาปรับ จูนแก๊ส เพิ่มเพราะว่าลูกค้าไปติดแก๊สมานะฮะก็จะประหยัดขึ้นนะครับมันประหยัดอยู่แล้วแก๊สเพราะว่า ด้วยลิตรมันถูกกว่านะฮะ คราวนี้รถทำไมจะต้อง ถ้าให้สมบูรณ์แบบรถที่มีการติดแก๊สเนี่ยถ้ามีการปรับ แต่งที่กล่อง ECU อ่ะจะดีกว่าไม่ปรับเพราะว่าอะไรเพราะว่า พื้นฐานรถเนี่ย ที่ใช้น้ำมันเนี่ย เขาไม่ได้ พื้นฐานมันไม่ใช่แก๊ส นึกออกไหมฮะ เขาไม่ได้สร้างมาให้ออกแบบมาเฉพาะแก๊สเพราะแก๊สเนี่ยโครงสร้างอ่ะมันจะ ไม่เหมือนกับน้ำมันนะครับหนึ่งด้วยค่าออกเทนนะครับ ออกเทนที่เยอะกว่านะครับ พอออกเทนเยอะกว่าเกิดอะไรขึ้นการจุดระเบิดจะล่าช้านะฮะเพราะนั้น ส่วนผสมที่ลงไปเนี่ย มันจะทำให้การเผาไหม้อ่ะไม่ดีพอนะครับ การจุดระเบิดมันล่าช้านะครับ ถ้าอย่างรถน้ำมันเนี่ยอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะ ถ้าใครลองเอาเคยลองใส่ 95 แล้วเอาน้ำมันออกเทน100ไปใส่เนี่ยจะสังเกตเลยว่าท่อจะดำนะครับ ท่อจะดำแล้วก็บางครั้งมีการจามด้วยนะฮะจามแบบปั้งออกมาที่ท่อนะฮะที่มันจามเพราะอะไรเพราะมันจุดระเบิดไม่ได้นะครับ คือรถที่ใช้แก๊สเนี่ยเดิมทีพื้นฐานเป็นน้ำมันแล้วใช้แก๊สอย่างแรกคือ ส่วนผสมหนาทันทีนะครับเพราะว่าเบสหรือว่าค่าที่ดีที่สุดเนี่ย เขาไม่ได้ออกแบบมาเฉพาะแก๊สนะครับ มันเป็นออกแบบมาสลับน้ำมันนะฮะ เพราะนั้นค่าจริงๆค่าตัวเนี้ยถ้าเป็น ศัพท์ทางการเขาเรียกว่า stoi นะฮะ stoichiometric นะฮะมันจะเป็นค่าพื้นฐานที่ดีที่สุดนะคือประมาณ 14.7 เนี่ย แต่คราวเนี้ยพอค่า stoi เนี่ยซึ่งเราไม่ได้ปรับพื้นฐานไปเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ เวลาเราใส่แก๊สปุ๊บมันจะติดไปทางหนานะครับเพราะนั้นถ้าเราเปลี่ยนค่าพวกนี้กลับมาเป็นในฝั่งทางแก๊สนะครับ ให้มันเบสไปทางแก๊สเพราะรถส่วนใหญ่มันใช้แก๊สอยู่แล้วนะฮะมันก็จะดีขึ้นโดยพื้นฐานก่อนอย่างแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ปรับจูนองศาไฟปรับจูนการเปิดปิดแคมนะครับ ปรับจูน เบสพวกพื้นฐานของน้ำมันซึ่งมันจะไปสั่งแก๊สอีกทีนะฮะให้มันเป็นโครงสร้างไปทางแก๊สเลยนะฮะ รถก็จะวิ่งแก๊สได้ประหยัดแล้วมีกำลังที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ อันนี้ก็เลยต้องเหมือนกับปรับโครงสร้างมันนะครับแต่รถคันนี้ remap ไปแล้วนะฮะ remap ไปแล้วนะครับ พอใช้แก๊สก็ยังมี หนาเราก็ต้องมาปรับตัวที่กล่องแก๊สอีกทีหนึ่งนะครับ พอหนาเนี่ยมันก็จะสิ้นเปลืองนะครับ สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ รถไม่วิ่งด้วยนะครับ แต่การปรับจูนเนี่ยมันจะต้องใช้ แลมด้าที่ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ คือ ไอ้ lambda ที่อยู่ที่รถเนี่ยมันดูไม่ได้เพราะอะไรปกติรถของเราเนี่ยทุกคันเนี่ยมันจะมีตัว lambda ตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ค่ามันจะค่อนข้าง จะไม่ใช่เป็น wide band มันจะหยาบนิดนึงนะครับมันจะค่อนข้างจะไม่ตรงอ่ะว่าง่ายๆมันจะได้เฉพาะรุ่นใหม่ๆจริงๆซึ่งมันออกแบบเป็น wide band มาแล้วเนี่ยมันจะตรงนะฮะแต่ถ้ารุ่นประมาณเนี้ยยังไม่ใช่ wide band ก็จะล่าช้าแล้วก็จะไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะอ่านประเมินเกณฑ์ได้คร่าวๆนะครับ แต่จะไม่ไวเหมือนกับเครื่องมือที่เราใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เครื่องมือที่เฉพาะทางนะครับ คราวนี้นะฮะพอปรับเนี่ยแก็บมันน้อยมากในการปรับนะครับถ้าเกินไปก็ไม่ได้นะครับต่ำไปก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องปรับให้มันดีที่สุดนะครับรถมันก็จะวิ่งดีขึ้นแล้วก็ มีกำลังอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เราปรับก็ใกล้เคียงแล้วนะครับช่วง เดินคันเร่งแบบใช้งานนี่ส่วนผสมคือจะ พอดีเลยนะฮะแล้วก็ช่วงเดินคันเร่งกดแซงนะฮะก็จะมีกำลังนะครับคือไม่ได้ปรับให้บางมากนะครับแต่ว่าให้พอดีนะครับพอดีที่สุดในทุกย่านนะครับ แล้วก็ ถ้าในบาง map เนี่ยของกล่องแก๊สซึ่งมี map เป็นตารางเหมือน cursor เป็นวิ่งเป็นกรอบนะฮะก็จะดีมากเพราะว่ามันจะได้ละเอียดแต่บาง map ก็จะเป็นแกน 2D อันเดียวนะฮะ อันนั้นก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะฮะมันก็แล้วแต่กล่องแก๊สที่ออกแบบมาแต่ว่าถ้าเราปรับโครงสร้างในกล่องเครื่องเป็นแก๊สแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัวนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราปรับจูนเท่าไหร่มันก็ยังหนาอยู่งั้นแหละเพราะว่าโครงสร้างมันไม่ได้ปรับนะครับโครงสร้างมันไม่ได้ปรับเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการ remap กล่องเครื่องถ้าจูนแก๊สแล้ว ปรับโครงสร้างมันใหม่ก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพวกค่าชดเชยต่างๆนะครับมันก็ต้องไปแก้ค่าใหม่หมดเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการแกว่งขององศาไฟนะฮะ ก็ทำให้มันวิ่งแล้วไม่ค่อย มีช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันนี้เราค่อยๆเหยียบคันเร่งก็ เดินแบบปกตินะ เกียร์ แตะ chain smooth นะฮะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับคันนี้ก็ดูแล้วได้แล้วนะฮะ การปรับจูนแก๊สบางครั้ง เราก็จะไล่บนถนนนะครับบางครั้งก็จากบน dyno มาทิ้งแล้วมันบนถนนนะฮะ ก็ถ้ารถคันนั้น remap แล้วก็จูนแก๊สพร้อมกันเราก็จะไล่บน dyno มาเลย เพราะ dyno เรามันจะมีตัวจำลอง load นะฮะให้มันหนักแล้วก็เหมือนวิ่งบนถนนเลยนะครับปรับให้หนักนะครับ เพื่อที่จะให้ มันได้ค่าตรงกับเหมือนกับเราวิ่งบนท้องถนนนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ACCORD G8 นะครับ ทำได้ทุกรุ่นนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าปีตั้งแต่ประมาณนัก ขอสัก2010อ่ะได้หมดนะครับทุกรุ่นเลยนะฮะ2010ขึ้นไปเนี่ยได้แล้วนะครับ พวกอะไรอะคัมรี่ นะครับ โตต้าวิทยาริสวีออสนะครับเอาพาก นะถ้าเป็น Honda ก็ Jazz GD GE GK Civic FD FB F FC นะครับได้หมดนะครับ เบนซินนะฮะมิตซูก็มิลาด แอตทาด ครับได้หมดเลย ส่วนใหญ่ก็เบนซินได้หมดแล้วนะมาสด้า2 3นะครับได้หมดนะฮะทางร้านเราก็ทำได้หมดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ อัปเดตไฟล์ใหม่ๆมานะครับแล้วก็คือ ค่อนข้างได้หลายรุ่นนะครับยังไงก็ติดต่อมาทางร้านได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ACCORD G8 นะครับ อันนี้ก็ถ้าจูนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะวิ่งประหยัดแก๊สนะครับ คือความประหยัดเนี่ยถ้าลดจากที่ว่ามันมีค่าความผิดพลาดมากจริงๆเนี่ย ต่างกันขนาดไหนถ้าคิดเป็นกิโลเลยนะ อย่างแก๊ส400 บาทเนี่ย รถที่มันมีค่าความผิดพลาดเยอะๆจริงๆเพี้ยนไปเยอะๆจริงๆเนี่ย วิ่งได้ประมาณสัก250 โล แต่ถ้ารถที่จูนแล้ว300นะฮะ300ต่างกัน50 โล แต่บางคันที่มันอาการมันหนักจริงๆเนี่ยนะครับมันเพี้ยนจัดๆจริงๆ แก๊ส400วิ่งได้200 โลจูนใหม่ได้320เลยนะ คือมันเป็น100 โลจริงๆเลยนะฮะแต่ถ้ารถที่ จูนมาค่อนข้างใกล้แล้วแหละง่ายๆก็อาจจะเห็นสัก30 โล20 โลนะครับ แต่ก็จะได้บางครั้งไม่ได้ความประหยัดเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ จากใกล้ๆกับเดิมอะง่ายๆแต่ความแรงเพิ่มนะครับ แต่ความแรงเพิ่มนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยเอาผลรวมเลยกันนะครับผลรวม เอาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับ ถ้ารถที่ปรับจูนกับไม่ปรับจูนนะฮะ มันก็จะชัดเจนเลยนะครับอย่างแรกคือสมรรถนะดีกว่าแน่นอนนะครับความประหยัดนะครับ ได้แน่นอนนะครับ เพราะอย่างรถผมเนี่ยผมใช้อยู่ MG เนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะคือ ติดแก๊สมาแล้วออกมาจากร้านเลย พี่เขาบอกว่าเอาไปปรับจูนเองแล้วกันเขาปรับให้คร่าวๆเป็นออโต้จูนมานะฮะ ผมวิ่งก็พี่เขาบอกเลยเขาบอกไม่เขาไม่ถนัดนะฮะแต่เขาเรื่อง mechanic เรื่องอะไรเขาโอเคทำได้สวยมากเลยนะฮะก็ อันนั้นก็ออกมาจากร้านก็220 โลผมจำได้เลยวันนั้นเติมแก๊สไป500นะครับ จากเต็มเลยอะ 220 โลหมดนะครับ เติมเข้าไปใหม่อีกทีนึงนะเอาให้เต็มเหมือนเดิมนะฮะ ปรับใหม่ไป320เลยนะฮะ ไปอีก100 โลเลยนะ คือแลมด้ามันไม่ได้จริงๆอันนั้นคือมันผิดเพี้ยนไปเยอะนะครับ แล้วตอนหลังมา ก็วิ่งอยู่นิ่งๆ300แหละว่าง่ายนิ่งๆ300คราวนี้มันจะขยับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแก๊สแพงคราวนี้ขยับตามราคาแก๊สแล้ว ส่วนไอ้วิ่งมันเท่าเดิมนั่นแหละแต่ตามราคาแก๊สนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย คือ รถถ้า จูนไปแล้วนะครับก็จะ เห็นผลทั้งเรื่องสมรรถนะดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ประหยัดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่ประหยัดขึ้นในบางคันเห็นผลเยอะ ก็เห็นแบบโอ้โหแบบชัดเลยนะฮะบางคันไม่ได้เห็นผลเยอะก็จะ ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้เยอะมากแต่เรื่องสมรรถนะก็มาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น ACCORD G8 นะครับ ก็อันนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยน่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่าดูแล้วรายละเอียดทุกช่วงคันเร่งนะครับเราจะขับเน้นใช้งานนะ ค่อยๆไต่คันเร่งไปกดยก กดแซงอะไรประมาณนี้ <coughs> แล้วก็แก๊สนะครับบางทีรอบเดินเบา บางรุ่นเราก็จะปรับ idle ให้มันสูงโตโยต้ามันชอบเป็นนะมัน บางที idle มันต่ำนะครับเดินแล้วมันสั่นๆหน่อยเราจะปรับให้สูงกว่าเดิมสัก50รอบอะไรประมาณนี้ เพื่อที่ให้มันเดินแบบนิ่งๆนิดนึง อันนี้ก็ วิ่งช้าๆนะครับ แต่รถถ้า remap แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าคันเร่งอะไรมันมาแบบตอบสนองนะครับ นะตอบสนองเลยนะฮะกดแล้วมันมาปุ๊บ ส่วนผสมได้อะไรได้แล้วกดคันเร่งมาเดิน change เกียร์ไปเลยนะแบบปื๊ดปื๊ดเลยนะครับไม่มีอาการหน่วงนะครับ อย่างนี้เราก็วิ่งตามนะครับเรื่อยๆกดไปทีหนึ่งจะมีเขาเรียกว่ามีการ change นิดนึง change แบบเบาๆทีหนึ่ง มีกำลัง speed เดินนะครับ มีกำลัง speed เดินแต่เกียร์ไม่ได้ change แบบ2ครั้งนะครับแต่ถ้าเราเหยียบคันเร่งไปอีกทีนึงมันจะตืดตืดนะก็เป็น step ที่รถปกตินะฮะ อย่างเงี้ยมันจะต้องตืดทิ้งก่อนแล้วก็อีกตืดหนึ่ง อย่างนี้นะฮะอันนี้ผมลองเหยียบให้ดูเฉยนะ แต่ยังไม่แซง มันจะต้องตืดแล้วก็ตืดนะฮะ step เกียร์ต้องประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างได้แล้วนะครับ รถถ้าปรับจูนดีๆนะฮะมันวิ่งแซงมันก็จะปลอดภัยด้วยนะมันก็จะแซงได้รวดเร็วการแซงรถที่ ทันทีเนี่ยมันก็ ถ้าเราแซงแบบว่าทันทีไปเลยนะฮะมันก็จะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะตอนนี้ส่วนผสมเหมือนกับช่วงเมื่อกี้ยังมีแวบหน่อยนะฮะยังไม่ได้นะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปรับจอดปรับนะเห็นแวบๆแล้ว ช่วงแซงรวดเร็วเหมือนกับ ไม่ได้เมื่อกี้มันมีอาการหน่วงนิดนึงนะครับ ถ้ารถปรับจูนดีๆนะครับมันจะแซงแล้วก็ประหยัดด้วยแล้วก็ไปได้นะครับ ต้องซอยตัวนี้เพิ่ม ตอนนี้เราจะปรับตัวนี้เพิ่มนะฮะ พอเมื่อกี้มีอาการแซงเหมือนกับว่า แซงรวดเร็วทันทีทันใดเนี่ย มันเหมือนมันติด ส่วนผสมติดบางนิดนึง โอเคนะครับ เราจะลองวิ่งลองมา คือปกติเราจะขับอยู่ประมาณ 80อะแล้วก็ตามหลังเขาอะไรเหมือนตามหลังเขานะฮะแล้วอยู่เราก็กดแซงนะฮะให้มันอยู่เกียร์สุดท้ายก่อนเกียร์สุดท้ายเงี้ยแล้วก็ กดแซงนะ โอ้บาง ไม่ได้นะครับอันนี้จะต้องแก้นะครับ รถจะไม่มีกำลังนะครับถ้าบางมากนะครับ แต่ถ้าหนามากก็ไม่ไปก็ตื้ออีกก็ ไม่ไปนะฮะ ที่แลมด้ามันหลุดไปไกลไปหน่อยนะครับ การปรับจูนก็จะต้อง เข้าใจนะครับ ท้ายบางคันนี้ เอ๊ะทำไมท้ายมันบางเยอะ คันนี้ยังไม่ได้นะครับ รถมันเป็นอาการคือ คันเร่งปกติเนี่ยได้หมดเลย คือดีแล้ว นะครับ smooth นะครับ วิ่ง smooth ดีแต่พอช่วงท้ายเนี่ย เป็นเหมือนอาการแบบบางผิดปกตินะฮะ แก๊สหมดด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดู pressure นะฮะ คันนี้ ตอนโหลดสูงๆไม่ได้นะครับ ช่วงแรกโอเคหมดแล้ว อันนี้ถ้าไม่ได้จริงๆเราอาจจะต้องไปแก้ที่แมปเครื่องนะครับ อาจจะต้องไปแก้ที่แมปเครื่องเพราะเมื่อกี้ช่วงต้นอะไรมันได้มาแล้วนะครับ Pressure เดี๋ยวต้องแก้แมปนี้เนี่ยแมปนี้มันจะเป็น value 20เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มัน จะทำงาน เราจะใช้แมปแก้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยตรงที่เราเหยียบปกติมันดีแล้วแต่ช่วง high เขาเรียกว่า high load เนี่ยเราต้องการตรงนั้นนะครับเราก็ต้องไปปรับอีกที่หนึ่งเพราะไม่งั้นมันจะไปโดนในช่วงที่ว่าเราใช้งานนึกออกไหมฮะมันก็จะ ต้องให้มันแยกสัดส่วนกัน คันนี้มาแล้วนะครับ คันนี้มาแล้ว ปลายนี่แวดเลยนะฮะแต่ต้นเนี่ยก็ยังประหยัดเหมือนเดิมแต่ปลายเนี่ยมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ปลายนะ แต่คราวนี้พอเราเกลี่ย map ที่มันเหมือนกับว่า เกลี่ย map ไม่ได้สัดส่วนอ่ะกลายเป็นว่า พอเราไปเพิ่มปลายแล้วกลางมัน มันหนาเกินนะฮะแต่ตอนเนี้ยกลางได้ ปลายมีนะครับกลางได้ปลายมีนะครับเมื่อกี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยแมปตรงนี้หน่อย นะครับ ตรงนี้ช่วงใช้งาน เอาไว้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับแมปพวกนี้สำคัญมากนะครับเราจะต้องแบบ เกลี่ย จะต้องค่อนข้างให้มันแบบ เป๊ะหน่อยนะฮะ เพราะว่าบางทีเราเกลี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ดูไอ้ ช่วงที่ว่าสเกลอ่ะมันเดินไปเงี้ยนะครับบางทีมันเหมือนว่า อีกจุดหนึ่งได้อีกจุดไม่ได้นะครับมันจะต้อง เฉลี่ยให้สเกลมันได้ทั้งสองช่วงนะฮะอย่างเงี้ย เมื่อกี้ปลายไม่ได้แต่ตอนนี้เราจะต้องมาดูกลับมาดูต้นก่อนแก้ต้น ให้มันกลับมาประหยัดเหมือนเดิมเหมือนรอบแรกนะครับเสร็จปุ๊บไอ้ช่วงปลายเราต้องไปแก้อีกแมปหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ารถคันนี้ วิ่งแต่ไม่กินแก๊สนะฮะมันจะต้องให้วิ่งแล้วก็ให้ใช้แบบแก๊สต้นๆได้น้อยที่สุดด้วยนะฮะอย่างเงี้ย ต้นๆได้เดี๋ยวผมก็ลองกดไปทีแล้วไปแก้อีกแมปหนึ่งเลยนะครับ สเกลพวกการตารางจูนพวกนี้นะฮะถ้ามีความเข้าใจในการจูนรถแข่งนะฮะเราจะรู้ว่าตารางมันใช้คนละสัดส่วนกันนะฮะมันจะต้องไปแบ่งอีกตารางหนึ่งนะฮะเพราะว่าช่วง high load กับ low load เนี่ยหรือว่าช่วงเราใช้โหลดน้อยกับโหลดมากเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมจะวิ่งเหมือนรถบ้านก่อนช้าๆนะฮะ ให้ประหยัดแก๊สนะครับ ถ้างี้โอเคนะครับ คือเราวิ่งแบบให้เกียร์เปลี่ยนเลย80 100แล้วอยู่ๆก็ ค่อยๆเหยียบแล้วก็ปื๊ดไปเลยนะฮะ อย่างเงี้ยมาแล้วนะครับเหยียบแล้วปื๊ดเดินนะฮะ รถเดินอย่างนี้โอเคนะครับแต่ไม่เหยียบแล้ว ไม่ไปนะฮะเมื่อกี้คือต้นประหยัดแต่เหยียบไม่ไปแต่นี่ต้นประหยัดปุ๊บเหยียบต่อเนื่องเลยแล้วก็ปื๊ดขึ้นไปเลยนะฮะ อันเนี้ย ต้นโอเคนะครับ100 กว่านะฮะ ไหลไปนะครับแต่เราจะแซงนะครับสมมุติเราจะแซง ขวาปุ๊บ นี่มันต้องได้ด้วยนะคือแซงต้องเดินได้ด้วยนะฮะรถต้องเดินได้รอบเมื่อกี้อยู่ประมาณ 4,000 กว่านะเดี๋ยวจะต้องเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับมันเป็นการจูน คือเกียร์ทั้ง2 map นะครับ map แก๊สน้ำมันแต่ว่าแก๊สเนี่ยเราจะให้มันทั้งฝั่งประหยัดด้วยทั้งฝั่งแรงด้วยให้มันเหมือนกับสมดุลนะฮะอีกนิดหนึ่งนะครับผมเห็นสเกลมันคร่าวๆแล้วนะฮะ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นรถแข่งเราจะไม่ใช้วิธีนี้นะฮะจะเป็น Data Log นะครับอาจจะดูจาก Data Log ได้ ว่าData Log เนี่ยมันไปอยู่บริเวณไหนนะครับเราจะไปเคลียร์ตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยว Enter value เราจะไปเคลียร์ทาง Data Log ให้มัน จะดูจาก Data ย้อนหลังแล้วเอามาดูแล้วก็เกลี่ยกลับไปนะฮะ อันนี้เป็นการจูนแบบ ไล่ให้ดูเลยนะฮะ คือมันจะต้องประหยัดต้นแล้วก็ปลายก็กดแล้วมาด้วยเมื่อกี้ปลายมันวูบนะฮะปลายมันวูบนะฮะ ต้นดีนะครับทุกอย่างนะครับ ช่วง 4,500 นะครับ เดี๋ยวก่อน มันได้แล้วแต่มันเหมือนยังนิดนึงนะครับ คือช่วงโหลดแบบคันเร่งไม่เต็ม smooth ดีแต่พอคันเร่งเต็มขึ้นไปหน่อยนะฮะเหมือนยังมีอาการนิดๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูที่แก๊สด้วยว่าแก๊สน้อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าแก๊สได้นะครับ ต้องดู pressure มันว่ามันต่ำไปหรือเปล่านะฮะอีกหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เกือบได้แล้ว คือมันดีทุกช่วงแล้วนะครับ แต่แค่ช่วงกดแบบว่าไปเลยอะนะฮะแบบฝังไปเลยทีเดียวมันเหมือนมีอาการ วูบนิดๆนะครับ อย่างเงี้ยโอเคหมดเลยนะครับ ไม่ฝังอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ฝังค่อยๆไปนะฮะ เนี่ยแต่ถ้าฝังเนี่ยนะครับมันติดอย่างนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไลฟ์นี้เราจบประมาณนี้เราขอปรับจูนแต่ว่า เดี๋ยวปรับอีกนิดนึงได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการปรับจูนนะครับมันไม่ง่ายๆนะฮะก็มันรายละเอียดมันก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอ ปรับจูนรถคันนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ